นี่ครับผมนี่ครับ ปลูกเห็ดโคนง่ายๆครับเพาะเห็ดโคนง่ายๆครับ ดูครับดูครับนี่ครับ เกิดแล้วครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ดูเห็นไหมครับ ตุ่มๆครับผมเห็ดโคนครับ เพาะเองง่ายๆเดี๋ยวจะต้องดูให้จบครับแล้วกลับไปทำไปเพาะเองได้เลย นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ฮะเกิดเต็มเลยนี่ครับว่าทำยังไง ฟังคลิปนี้จบคุณทำได้เลยครับ เหมาะกับคนมีที่นะ พื้นที่ไม่ใช่มีที่พื้นที่ไม่จำเป็นว่าต้องมีที่เยอะมีพื้นที่นี่ฮะเห็นไหมครับนี่ครับสองดอกเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ครับ การปลูกเห็ดโคนง่ายๆการเพาะเห็ดโคนง่ายๆดูคลิปนี้ จบคุณเพาะเป็นเลย สวัสดีครับพบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับไม่มีป่าก็ปลูกเห็ดโคนได้เพาะเห็ดโคนได้แค่เรารู้หลักการง่ายๆแค่ทำแบบนี้คุณก็มีเห็ดโคนกินได้ง่ายๆนะครับหนึ่งครับมีที่นะครับ สอง พื้นที่ตรงนั้นเราจะ ให้บริเวณเขา ให้บริเวณเขาคือแบบว่าเราต้องปล่อยเขาให้มันที่รกร้างนะโคนต้นไม้แล้วก็ไว้เอากอง เรานำพวกเศษไม้เศษฟืนมาสุ่มไว้ นะครับ สุ่มไว้เพื่ออะไรเพื่อให้อาหารปลวก พอมันมีปลวกมันก็ขึ้นมากินเศษไม้ครับ เราก็สุ่มมันก็สุ่มไว้สุ่มไว้มันก็แล้วไม้ของเราก็ต้องมีฟาร์มแบบล่มๆพันนี้นะครับเห็นไหมล่มๆพันนี้ล่มๆพันนี้ มันก็จะมีปลวกอยู่แล้วปลวกมันก็จะกินไม้ ให้เวลาที่เหมาะสม ให้มันกินให้มันอิ่มหนำสำราญให้มันขยายเครือข่ายมันบริเวณพื้นที่โคนต้นไม้ที่เราต้องการที่ว่าจะให้เห็ดปลวกขึ้นคือเราคิดว่าบริเวณสักหนึ่งเนี่ย รอบๆโคนเนี่ยเราจะให้มันขึ้นเราก็สุ่มพวกนี้ไว้ ให้ความชื้นปล่อยให้มันรกอันนี้ปล่อยไว้ถึงฤดูกาลหน้าฝนอีกปีหนึ่งเนี่ย อีกปีหนึ่ง เราจะได้เห็ดกิน แต่ก่อนอื่นที่เราจะวางเศษไม้เราก็ขุดดูก่อนว่าบริเวณนั้นมันมีปลวกไหมถ้ามันมีเราทำเลยทำแบบที่ตะภูบอกนำพวกเศษไม้มาสุ่ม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 ไว้ แล้วก็ปล่อยให้มันรกนะครับ ปล่อยมันรกให้มันย่อยสลายของมันเอง แล้วเราก็จะมีเห็ดปลวกกิน โดยที่ง่ายๆจริงๆง่ายยังไง และประโยชน์อย่างที่สองคือสิ่งที่เรามาสุ่มๆไว้ครับ นี่ฮะ มันก็จะเป็นปุ๋ย ให้เราไปปลูกต้นไม้ ทำดินรองพื้นกับปุ๋ยได้เลยไปคลุกหน้าดินกับพืชได้เลยทำอะไรก็งามนี่คือประโยชน์อย่างที่สอง และเห็ดมันจะเกิดจริงไหม จริงครับ จริงมากๆพอถึงเวลาระยะเวลา1 ปีที่เรา เอาวางเศษไม้เศษฟืนบริเวณที่มีปลวกแล้ว นะครับมันจะขยายหญ้ามันจะคุมครึ้มไปหมดเลย หญ้ามันจะคลุมครึ้มมันเนี้ย มันอยู่ในนี้เรามีเศษไม้อยู่ที่สุ่มไว้มากมายนะครับสุ่มไว้มากมายเพื่อให้มันกิน ให้มันย่อยสลายให้ปลวกมันย่อยสลายให้ทุกอย่างมันย่อยสลายพอถึงเวลาที่เราต้องการที่จะใช้ปุ๋ยครับผม เราก็จะมาเปิดดูนะครับมันย่อยขนาดไหนกันใช่ไหมเปิดดู มาเปิดดูเพื่อย่อยสลาย เรานำก่อนที่เราจะกินเห็ดโคนเรานำพวกนี้ไปใช้งานก่อนครับ ฮะใช้งานก่อนนะเปิดแล้วเอานำพวกนี้ไปใช้งาน พวกสิ่งที่ย่อยเนี่ยไปใส่โคนต้นไม้ไปปลูกต้นไม้โดยที่เราได้ประโยชน์อย่างที่สองเราก็เปิดให้หมดเลยเรานำสิ่งที่เรา หมักหมมไว้ตรงนี้เปิดให้หมด เพื่ออะไร เพราะมันพอครบรอบ1 ปีแล้วนะครับที่เราหมักหมมไว้เรามาเปิดเลยเปิดใช้เนี่ยเปิดไปเปิดใช้นะฮะ ครับนี่เนี่ยเราเปิดใช้เห็นไหมครับ เราถากหญ้าออกมา เปิดพื้นที่นี้ให้เป็นที่พื้นที่โล่งเลย เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่มันย่อยสลายครับโดยของมันที่ใช้เวลามากองสุ่มไว้ใครๆก็มองว่าบ้าครับคนบ้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเห็ดโคนเกิดครับ เพราะเรามันมีปลวกอยู่แล้วเราสุ่มที่ปลวกไว้ รอบๆโคนต้นไม้ ช่วงที่เรานำดินไปใช้ก็ช่วงที่ว่าร้อนชื้นฝนตกแดดออกพอฝนตกแดดออกนะครับ นี่ครับ เกิดมาครับนี่ครับเห็ดโคนครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับนี่คือการปลูกเห็ดโคนง่ายๆที่ได้ประโยชน์2ต่อ ต่อแรกคือได้ดินใช้ได้ปุ๋ยหมักใช้โดยธรรมชาติให้มันหมักของมันเองอย่างประโยชน์อย่างที่2นะครับอย่างแรกคือเห็ดโคนแต่เห็ดโคนเรารอนานครับนี่ฮะ จะถามว่ามันคุ้มไหมกับคนที่รักธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติคุ้มกำไรครับปลูกเห็ดโคนเองง่ายๆครับ เห็นไหมครับนี่ครับเกิดหมดเลยครับนี่เราลากหน้าดินตรงนี้ไปใช้แล้วนะครับเนี่ยครับปุ๋ยที่เราสุ่มไม้สุ่มไม้สุ่มลากจนพอดี เหมาะกับที่ปลวกจะเกิดนี่ พอฝนตกปุ๊บแดดออกปุ๊บมันขึ้นเป็นเห็ดปลวกให้เห็นเลยนี่ฮะ นี่เห็นไหมครับนี่ฮะขึ้นมากมายเลยครับดู นี่ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ปักไม้ไว้เพื่อว่าไม่ให้ใครเข้ามาเหยียบนะฮะเนี่ยฮะ นี่ฮะ ดูครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ดูครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ครับสองดอกครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มากมายครับ นี่คือการปลูกเห็ดโคนที่ผมศึกษามา สัก10 ปีได้ครับผมเรียนรู้แล้วในไร่เนี่ย ทำกันแบบนี้ นะครับ คลิปที่แล้วก็ทำแบบนี้คือเอาใบไม้มาสุ่มสุ่มสุ่มไว้เนี่ยแนวตะเข็บชายแดนแนวอะไรเงี้ย สุ่มไว้ พื้นที่เราว่าเราจะไม่มาขุดไม่มาถากไม่มาเผาอ่ะ ตรงนั้นเรากะเราเว้นพื้นที่ไว้ เราไม่ต้องทำเยอะเราใช้ต้นไม้2ต้น3ต้นได้แต่พื้นที่ตรงนั้นเราจะไม่ขุดไม่ถาก แต่ว่าจะเอาสิ่งไม้มาสุ่มไว้พอถึงเวลาหน้าร้อนชื้นหน้าเห็ดเรานำสิ่งที่มันสะสมไว้เอาไปใช้เปิดไปเนี่ยเห็นไหมเหมือนเนี่ยเปิดออกไปเลยเปิดเพื่อใช้หน้าดินใช้ใบไม้ที่มันเป็นผุพังไปปลูกต้นไม้นี่คือประโยชน์อย่างที่สองแล้วเราก็ได้กินเห็ดดังภาพนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องจริงแชร์ประสบการณ์เรื่องจริงโดยตรงที่สะสมมานานเกี่ยวกับเห็ดนะครับ ก็อยากจะแชร์ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูน้อยนะครับ พร้อมที่จะให้ความรู้เลยครับเรื่องการทำเห็ดโคนโดยที่ว่าเรา ไม่ต้องใช้เชื้อแต่เราใช้อาศัยว่า พึ่งพาธรรมชาตินี่เองครับ และเราได้ประโยชน์2ต่อประโยชน์2ต่อครับแต่มันต้องใช้เวลา แค่นั้นเอง นะครับ โอเคครับ จะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขุดเห็ดปวกกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม